ดี FC นาคีพารวยทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินกะมีโอกาสกะได้รับเกียรติจากพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรพระเอกหมอลำชื่อดังเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จะมาฟังแล้วก็มาเจรจา เรื่องราวซักถามสารทิพย์สุขดิบแล้วก็จะมาขอแนวทางฝาก FC เพราะว่าพี่โอมนี่จะบ่ธรรมดาเนาะค่ะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลานะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะ ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้ FC พิจารณาก่อนซื้อนะคะมากกับจังซื้อเด้อค่ะเด้อทางช่องเป็นแนวทางนะคะ ค่ะมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะ ขอกำลังใจรัวๆพร้อมเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องเด้อค่ะ ค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่โอมครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีน้องอาร์ตสวัสดีโอปอ
ครับผม
ช่องเปิดซับนาคีช่องโอปอพารวย
ครับ
ช่องโอมขน้องศักดิ์ศรีอุดร
ครับผม
ฝาก FC สุขุสุขคนนี้ด้วยครับเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ฝากช่องเปิดซับนาคีแล้วก็ช่องโอปอช่องโอมขน้องศักดิ์นำนี้ด้วยครับเด้อ ครับผมดีใจหลายๆครับ ที่น้องนุ่งมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับเนาะ
ครับ
ครับดีใจเมื่อนี้ใส่เสื้อเรนูของแม่เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่นครพนมครับเพิ่นส่งมาให้งามงาม
โอ้งามครับพี่โอม
ส
งามบ่ถึงสิ
ครับผม
าธุค่ะเสือจาก FC
ใส่ใหญ่แต่ก็งามอยู่ครับผม
โอ
เด้อค่ะ
้ สุดยอดเลยครับสวยครับสวย
<laughs> ดีใจหลายหลายครับ
อันโอ้ยินข่าวว่าเพิ่นมี FC อันถวายเครื่องเสียงพร้อมบ่ค่ะ
แม่นครับผม
โอ้สาธุด้วยครับ
โอ้เพิ่นให้มาเปิดเพลง
ส่งเงินมาซื้อเครื่องเสียงเมื่อวานนี่แหละครับ
ว้าว
สาธุนำ FC
แล้วก็บอกข่าว FC สุคนนะ โอมเสียเพลงเงินหน้าขี้ฟอนนะครับเด้อ
โอ้
เอ้า
ฝากแน่หลังจากออกอัลบั้มออกซิงเกิลก็สิออกเพลงไง
ค่ะ
ไอเทิงใหญ่เทิงยาวเป็นลำเพิ่นก่อนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เทิงใหญ่เทิงยาวซ้อมได้แล้วดนตรีเรียบร้อยแล้วล่ะก็สิเป็นเพลงไงบฟ้อนบวงสรวง ร้องเพลงโดยโอมกับน้องศักดิ์ศรีอุดรนี่ล่ะแล้วก็ ตอนท้าย MV ก็เสี่ยวน้อง นาคีน้อยเปิดซับนาคีฟ้อน นะครับส่องเปิดซับนาคีมาฟ้อนท้าย MV ให้ครับผม ฝากในด้วยครับฝากสนับสนุน
อืม ครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้โอมกับน้องศักดิ์แน่
ครับผม
กาเฮาก็มาเข้าเรื่องเนาะ
ครับ
ว่าฝันเป็นยังไงเปลี่ยนบ่เปลี่ยนครับฝันดีดี สองคืนที่แล้วก็ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเฮาครับ โอมฝันว่าเพิ่นไปเหยียบแพ อยู่ริมน้ำ น้ำละโตนโศกไหลลงมาหลายหลาย โอมละย่าน ย่านเพิ่นตกน้ำย่านน้ำพัดเพิ่น โอมกำลังก้มกราบเพิ่นแล้วกำลังสิบอกว่าพ่อหลวงระวังน้ำด้วยครับกำลังจะว่า เพิ่นละหันมาหาผมมายิ้มใส่ ผมมันเขียนเลข เขียนนั่นแนวทางยัดเข้าใต้หมอน มีสองชุดเท่านั้นครับแล้วก็ฝันดีแล้วก็ฝันเห็นหลานชาย ฝันบ่ได้กอดหลานชายทั้งนี้โตโน่อยู่จังหวัดขอนแก่นหลานชายผม แล้วมื้อนี้กำกบครับผม นะครับน้าหลานผมอยู่ทั้งนี้แล้วผมก็กำกบไว้
อืม ครับ
กำไว้อยุ่งศิละครับ ให้ว่าบ่เปลี่ยนดอกเลข มื้อคืนนี่ก็มาฝัน เห็นสิริพรอำไพพงษ์อีกมาอยู่นำ มาพาสร้างวงบักใหญ่แฮวงบักงาม ฝันว่าได้แจกเงินคนนะครับก็เลยไปเปิดในตำราว่าถ้าฝันได้เงินน่ะบ่ดี ถ้าฝันว่าได้แจกมันสิได้ครับ
อ
ผมก็เลยคิ
อืม
ืมค่ะ
ดว่า แนวทางของโอมเข่าแล้วครับบ่เปลี่ยนนะครับเด้อ
บ่เปลี่ยนเนาะค่ะ
ก็สิมีของแถมแหน่จักหน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ของแถมมาหลายอยู่กะอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ให้เปิดซับนาคียกขึ้นดูแล้ว
ค่ะแต่ว่า
กะ
ให้พี่โอมถือเลยก็ได้ครับ
191นี่ยังคือเก่า
ค่ะ
ให้พี่โอมถือเลยก็ได้ครับ
1159 191นะครับเน้นอย่าลืมนะครับเด้อ หวยรัฐบาลนะครับ
ครับ
สนับสนุนหวยรัฐบาลแนวทางของหวยรัฐบาลนะครับเด้อ191 159นะครับนะอันนี้ของโอมเองนะครับเนาะฝันบ่เปลี่ยนครับปู่เพิ่นบ่เปลี่ยนยังมาย้ำตัวเก่ามาตลอด
ค่ะ อืมค่ะ
บ่ยังบ่เปลี่ยนนะครับเด้อ
บาดนี้อยากขออนุญาตแทรกยากหน่อยเด้อค่ะพี่โอม
จ้า
ก็คือว่าฝันเห็นนายหลวงพ่อของเฮานี่
ครับ
อายุเพิ่นก็สิน่าสนใจอยู่เด้ค่ะ
แม่น
อันนี้คือความคิดส่วนตัวเนาะ
อายุก็น่าสนใจให้ FC
น่าสนใจเด้ค่ะ
ให้ FC ไปศึกษานำ
ค่ะให้ FC ศึกษาเด้อค่ะ
ว่าอายุเพิ่นเท่าใดแต่ว่ามี FC เพิ่นลงอายุมาอยู่ดีอยู่ในเฟซโอม
แม่นบ่ค่ะ
แม่น FC ส่งมาให้เลยดิ
อ
ตัวใดล่ะค่ะพี่โอม
ืม
จำได้บ่
พันเบิ่ง พันจำบ่ได้อยู่ในคอมเมนต์นั่นล่ะ
โอ้ไปเบิ่งแน่ไปเบิ่งของพี่โอมเนาะ
เดี๋ยว
ครับไปเบิ่งอยู่ในหน้า
อืม
ค่ะ
เฟซ
ครับผม
เอา
อันโอมที่คอมเมนต์มา FC บอกว่า วันเกิดของในพ่อในหลวงแล้วอายุพ่อสอมีหมด
โอ้ละเอียด
อ
เขาละเอียดยิบ
ค่ะ
ืม
เลยครับนั่นล่ะ
แม่นอยู่ค่ะก็อย่าลืมจุดนี้เนาะค่ะ
ครับครับครับ
จะลืมเด้อครับเด้อครับผม
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็อาจสิสำคัญเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ช่วยกันแปลนะครับเนาะ
แต่สำหรับโอมนี่แปลง่ายๆก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือเก้า น้ำ ก็คือหนึ่ง
อืม
ครับ
น้ำไหลลงมาใส่เพิ่นบักหลายละก็คือหนึ่ง
ค่ะ อื
อืม
ผมก็มาคิดว่า
มค่ะ
หนึ่งตัวผมเป็นหาราชการไอ้ในหลวงเพิ่นก็เป็นผู้ชายเพิ่นก็เป็นหาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
159 191ก็คือเก้าละครับผม วนอยู่นี่ล่ะเด้อครับเด้อ
อืม
แนวทางของรัฐบาล อันสำหรับเลขที่แถม ก็นี่แหละครับเลข2ตัวเห็นบ่นี่
โอ้อันนี้
57ก็มี11 20นะครับเนาะ58ก็มีนะครับเนาะของแถมเพราะอายุโอม
ค่ะ เพิ่นเพราะว่าอัน
อายุพี่โอมอืม
อายุ57ย่าง58
โอ้ยบ่หันกับเขาได้เนาะพี่โอม้เนาะเฮาบ่ได้
เอา โอ
แม่น
บ่หันเฮาตีเป็น 58เนาะ
58 <chuckles>
คันเฮาว่า 57ย่าง 58
อายุ 57ย่าง 58ปีใหม่พุ่นน่ะผมยัง้ก็สิ58 เต็ม
โอ โอ้
อืม
ยค่ะ
ปีใหม่58เต็มเพราะว่าผมฝันว่าลูกผมอ้วนหลานผมโตโน่อีก
ซั่น อืม
ไม่เหี่ยวใส่ผม
ครับ
อ
เต็มอืยู่
มอืมอืม
แล้วก็ บัดนี้สิเว้าสู่ฟัง
ครับ
หลังจากหลานเหี่ยวใส่แล้วเลยสิไปล่ำแล้วก็ย่างไปเล่นกับหลานซะก่อน มีพุทธนี่แหละก็ผมสิดีใจและความฝันผมหลับยามไหนฝันยามนั้นโอ้ยพี่น้องจะเป็นจังใด ผมละฝันว่า ผู้เฒ่าผู้หญิงน่ะตูดเงินมาให้ผมบักใหญ่หนึ่ง ตูดมาให้ครับว่าเอานี่ลูก แม่เป็นหนี้บักหลาเด้อหนี้เก่าพะนะ เอาแม่เป็นหนี้หลายปานไหนคือจังเอาเงินมาให้หลายแต่ตูดมาให้
อืม
เป็นหนี้บักหลาอยู่ 200,000 ว่าซั่น 200,000 มันก็นี่ละ20 00ตัวเก่าปีงวดที่มาเนี่ยนำกันอย่าลืมเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่แหละครับผม นี่ละแนกบักใหญ่เงินตูดเงินมาให้ว่าเป็นหนี้เก่าผมก็เลยว่า หลับไปยามใดมีแต่ฝันว่าได้อยู่ได้กิน ฝันต่อแต่มีคนป้อน
อืม
กับข้าวกับน้ำผมก็อยู่กับปู่ขอม กับปู่ศรีโทแม่ย่าศรีปทุมมากับพญานาคราช ที่ว่าเป็นแฟนเก่าโอมในอดีตนั่นล่ะครับผมบ่ได้เรียนธรรมบ่แม่นอาจารย์เด้อครับเด้อ
ครับ
จังใดกาแฟนคลับสุขุสุคน ผมเป็นพระเอกหมอลำเป็นหัวหน้าวงลำเพลินนาฏศิลป์แต่โอมนับถือพญานาคมาตั้งแต่น้อยๆแล้วก็ได้ปู่ขอมมาได้20 กว่าปีแล้วเพิ่นให้โชคมาเป็น10 กว่าปีแล้วให้มาตลอดเพิ่นเลี้ยงโอมมาตลอด สลับกันบอกกับปู่พญานาคเฮานี่ล่ะ งวดนี้พญานาคแน่งวดหน้ากับปู่ขอมแน่ เพิ่นให้ผมจังซี่แต่ก่อนบ่มีโลกโซเชียลเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันแม่นมีโลกโซเชียลสมัยตะกี้แซ่แม่นสิพี่น้อง
คือสิดังคักเนาะค่ะเนาะ
FC สิได้อยู่ สิแม่นสิได้ โชคได้ลาภนำกันมาหลายอยู่ดอก เลข แนวทางของโอมก็บ่เปลี่ยน โอมก็ บ่ได้เรียนธรรมบ่แม่นหมอผีเด้อ โอมเฮ็ดบ่เป็นโอมอยากเป็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เรียนหนังสือหนังหาพ่อแม่ก็บ่มี
ค่ะอันนี้
อยู่ตามมีตามเกิดเฮ็ดวงไปก็เฮ็ดวงด้วยแรงศรัทธาเจ้าของ สู้ไปเป็นหนี้เป็นสินก็ค่อยใช้ไป ครับมีแม่ฮักเพิ่นเหลือโตนเพิ่นก็ใช้หนี้ซอยแหน่ แล้วก็ส่วนมากกับปู่น่ะปู่ขอมกับปู่พญานาคล่ะเพิ่นใช้หนี้ซอย
ค่ะ ค่ะ
นี่อยู่เมืองนอกเมืองนาลูกเป็นหนี้ครับให้โชคมาผมก็ตุบหนี้ตุบหนี้ไปจังซี่ล่ะครับ
เพิ่นมาให้โชคเนาะค่ะเนาะ สาธุ
แล้วยังบ่ทันได้เรียนธรรมบ่ทันได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดดอก ผมก็เฮ็ดของผมตามความรู้ผมเท่าที่มี พิมพ์หนังสือลงเฟซกับพิมพ์ผิดผิดถูกๆขอโทษขอโพยหลายๆเพราะว่าคนบ่ได้เรียนก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะครับเนาะ
แต่ว่าฮ้องเพลงม่วนม่วนค่ะ
ครับ
อืม
<laughs>
ครับร้องเพลงนี่ก็ใช้ความจำเอา
ครับ
ฟังต้นฉบับนักแต่งเพลงก็แต่งมาให้ดัดลิ้นโอมก็จะค่อยดัดแต่ก่อนนี่คันบ่มีคำว่าดัดลิ้นก็ รักก็คือว่ารักซื่อๆบ่ได้รักเด้
อื
อืม
บัด
ม
อาจารย์แต่งเพลงว่าต้องรักนะโอมเตรียมก็เลยว่าเตรียมนำเพิ่นก็เลยฮู้ว่าอ๋อคำว่าเตรียมก็ต้องเตรียมเนาะ นี่ล่ะผมเป็นจังซี่ล่ะครับเว้าตรงๆขอให้ FC สุขุสุคนโชคโชคมั่นหมานรอบนี้ให้ได้รางวัลใหญ่สุขุสุคนเด้อครับเด้อรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ให้เป็นของ FC สุขุสุคนให้รวยกันทั่วหน้าทั่วตาฝากความคิดฮอดคิดถึงฝากขอบคุณเจ้าของเสื้อคุณแม่เพิ่นอยู่สกลนครหรือว่าอยู่นครพนมนี่ล่ะฝากมาให้ใส่ได้ 2-3 มื้อแล้วขอบคุณหลายๆครับให้รวยๆกันสุขคนเด้อครับเด้อขอบคุณ
ส
ครับ
ครับสวัสดี
คร
าธุ
ครับ
ับสาธุครับ
ค่ะ
โอเค